ครับที่จะมีปัญหาเรื่องท่วม เราไม่ทำคันกั้นน้ำ
อ๋อแล้วไม่ทำเหรอ
ไม่ทำ
มันก็น้ำกับอะไร
จะนำจากคลองเข้าบ้านเรือน
แล้ววัสดุไม่ทำอ่ะ
ประชาชนเขารู้สึกหงุดหงิดครับ
พี่กวาดยังไง
เอาละครับคุณผู้ชมฮะสวัสดีช่วงบ่ายนะฮะเรา
กวาดแถวไหนเนี่ย
มาต่อกันที่เขตสาทรนะครับคุณผู้ชมฮะ
มาถ่ายด้วยกันนี่นะ เอาใครถ่ายให้หน่อย
ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูป
เป็นไงเหนื่อยไหม
โอเคครับทางนู้น
แล้วในซอยนี้เรากวาดป่ะเอา
เป็น
ให้พี่หมูก็ถ่ายให้
ขอมือถือหน่อยครับ
มามือถือครับ
พร้อมครับ3 2
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงขอเอาภาพออก
เรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ครับ สองคนเลยช่วยนะ
อธิบายชื่อชุมชนทีนี้เขต
อ๋อเจ ครับครับ
ข้างๆเป็นกูโบ เขาเป็นมัสยิดอะไรที่นี่
มัสยิดอยู่ตรง อยู่ของเขตบางคลอง
ใกล้ๆเจริญนครนะ
ตรงปากซอยถนนจันทร์
อันนี้ใช่งบ200,000ซื้อ โซลาร์เซลล์นะ
ใช่ครับใช่ครับ
สวัสดีครับ ชุมชนนี้แมวเยอะไหม แต่ไม่เยอะมาก ร้องเรียนมาก
พี่ช่วยจับไปที
โอ้โห
จำ
มันไม่มีเจ้าของ
เอาเหรอ
เอาเหรอ
มันเป็นแมวจรจัดเดี๋ยวประธาน ประธานรออยู่ที่ข้างหน้า
ก็ชาวบ้านนะครับมาบอกว่าแมวจรเยอะนะฮะช่วยมาจับให้หน่อยไม่มีเจ้าของ
เมื่อเช้าเยอะจริงเมื่อเช้า300 ตัว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ ชุมชนร่วมพัฒนาวรพจน์นะฮะ อยู่บริเวณถนนจันทร์ เขตสาทรนี่นะครับ
อันนี้คลองอะไรเนี่ย
ข้างหน้าก็เป็น
คลองสองครับ
ฮะ
กุโบนะ
กล้วย
สุสานของ
เชื่อมา
ทางอิสลามนะครับ
ออกไปน้ำเจ้าพระยาเชื่อม
ออกตรงเลยเหรอ
ครับ
ออกก็คล้ายๆกับคลองเมื่อเช้านี่
ค่ะในประธานชุมชนค่ะ
ครับใช่ครับ
ท่านประธาน เรียบร้อยดีไหม
ตอนเจอน้ำเนี่ย
น้ำก็ไหลดีนี่
น้ำท่วม
มันเทอะขึ้นมาเหรอ
ครับ
ท่วมขึ้นมาล้นคัน
พอ เสร็จตรงที่มา ประตูนั้นก็ปิดประตูนี่สูบน้ำไม่ทัน
อ๋อที่โถเจ้าพระยา
ที่มันมาจากไปที่เรือระบาย
ออกมาเร็ว
ครับ
แล้วระบายน้ำมาดิไหนอ่ะ
ชาวบ้านบอกว่า น้ำมันดันขึ้นนะ เราท่วม
อ๋อ
นะแต่วันนี้ก็
ไม่แต่ปลายทางมันดูดได้เร็วกว่านี้ไม่ได้
พองน้ำมา รอฝนนะครับ
เพิ่มแรงดูดปลายทางได้ไหม
ดูดไม่ได้เร็วกว่านี้ไม่ได้แล้ว
อะไรนะ
มันมีไอ้ที่กั้นแล้วก็ขยะอะไรมันกั้นแล้ว
มันไม่ได้โดนนี่นะมันจะดันเข้า
แล้วก็น้ำมันไหลไม่ทันนะ
อ๋อ
เหมือนกับหก
แต่มีไปแจ็คกิ้งมาเหรอ
เหมือนสอดผมนะ
จะไปตรงถนนจันทร์นะครับจะระบายมาตรงนี้
อะไรนะ เอาแล้วอยู่ไหนต่อมาอะไรน้ำอ่ะ
อืม
พี่อาร์ตอ่ะ
ระบายน้ำมาแล้ว
ระบายน้ำ มาเต็มเลยมาเยอะเกิน
ตกใจ
โอ้โหไม่รู้มาเยอะเลย ว่า น้ำมันเทขึ้นมาใช่ไหม มันเข้า มันมาแรงใช่ไหม ต้องไปแจ็คกิ้งมา อ๋อ มันออกโผล่มาที่ไหนตรงนี้เหรอ
ชาวบ้านบอกว่าตรงนี้เนี่ยฝนตกหนักเนี่ยท่วม นะครับคุณผู้ชมฮะ
สวัสดีจ้ะ
ก็จริงๆตรงนี้มันก็เป็นทาง น้ำผ่านนะครับเนี่ยจะเห็นว่า น้ำไหลนะออกเจ้าพระยาเร็ว นะครับ ตรงนี้ก็ ร่มรื่นนะชาวบ้านปลูกสวนกัน
เคยมาเหรอตรงนี้ แล้ว
หลังกล้วยต้องผ่านอ๋อกล้วย
จำไม่ได้เลย
เคยมาครั้งก่อนนี่เดินอย่างเดียวเลยอาจารย์ฮะ
นะ
เดินจากเขตเนี่ยมาแถวนี้แล้วก็
จำได้นะ
เดินครับเป็น ถือว่าเป็นเขตอันดับ2ที่เดินนาน
อันดับหนึ่งคืออะไร
ปทุมวันฮะ20 กิโล
ฮะ
เฮ้ยวัฒนาเนี่ยล่าสุดที่วัฒนาเนี่ยเยอะนะ
ไอ้ที่ไปตรงจบที่สวน
วัฒนา ไม่ใช้รถเลยอ่ะ
รถไฟอะครับใช่ไหมไอ้ผม
นั่นคือวัฒนา
วัฒนาใช่ไหมฮะ อันดับ1
ที่มีคนล็อกตรงนี้ อ๋อที่เอกชนเหรอ
คนเปิด
ที่การทาง เปิดได้เหรอ
ที่ทำการชุมชนนะขอใช้ที่การทาง
แล้วไหนตัวไปแจ็คกิ้ง
ข้ามถนนฝั่งนู้นครับ
อ๋อที่มันอัดมาแรง
ครับ
อ้าวมันไม่ balance กันเลยดิ
ใช่ครับ ระบายจากปลายท่อ
แล้วระบายน้ำไปไหนอ่ะ ยืนในร่มแล้วกันไหม เฮ้ยวันนี้ดีฝนไม่ตกเนี่ย
ที่จันนุเขาไหว้พระขอให้ฝนตกอยู่ครับ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าอยากลองระบบ
ก็ลองระบบ
ใช่ <laughs> บอกว่าไม่เอาเบาๆด้วย ใช่ไหมจันนุครับ วันนี้ขอหนักๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดือนมิถุนายนให้ตกหนักๆเลย แต่อย่าทิ้งนานเพราะเดือนกันยายนมีฝนสะสมนะ
ไม่ก็รีบงานก่อสร้างก็รีบลุยตอนเนี้ย โอ้ยทำไมว่ายน้ำมันเดินมาอีกทางวะ
เอาละระบายน้ำถ้าดูอยู่นะเร่งฝีเท้านะครับ วิ่งได้วิ่งนะ
ขอแผนที่ดิแผนที่หน่อย
ยังไม่ได้ทำใช่ไหม
ฝัดวอลมีปัญหาตอนทางเดินคอสดิ ไม่เป็นไรนี่แหละนี่ก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ เฮ้ยเอามาอธิบายแผนที่มีไหม มาเร็วๆ ไม่คุณเอาไปแจ็คกิ้งมาลงหรือไงตรงนี้
ใช่
เอามันเร็วเยอะไปป่ะกี่ cusec
4 cusec
แล้วตอนดูดออกอะ
ตอนดูออกมี
ออก11 คิว
อ้าวแล้วมันจะพูดได้ไง
มันไกลประมาณ 800 เมตรแล้วครับแคบช่วงนี้แคบสุดครับ
คือของเดิมเราจะเพิ่มตรงนี้ใช่ไหม
ที่แรกมีนักงานฝัดวอลแล้วครับชาวบ้านเขาไม่เอาฝัดวอล
คือตอน
แต่ฝัดวอลตรงสะพานมันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมครับก็จะลำบากหน่อย
มันก็จะมีแต่ว่ามันจะไม่ทั้งแนวแต่มันจะมีบ้างแต่เนี้ยมันรั่วทั้งแนวเพราะว่าเวลาน้ำยกตัวแล้วสูง ระยะทางเดินทางมันก็จะรั่วตัวทั้งแนว
ไม่กี่ร้อยเมตรนะ
ประมาณ
800ก็ไม่ไกลนะทำไมมันดูดไม่ทันนะ
มันหน้าตัก
แคบ
คือคุณอัดน้ำออกมาเร็ว
เพราะว่าเขาแก้ถนนจันทร์ถนนจันทร์เดี๋ยวสาธุประดิษฐ์
คือแต่ก่อนตรงนี้ไม่ท่วมใช่ไหมเพราะน้ำมาช้าอย่างนั้นป่ะ
แต่ว่าครับแต่ว่าน้ำท่วมถนนจันทร์กับสาธุทั้งแนวนะ
แล้วก็ดูดมาตรงนี้
ใช่ฮะเรามาทิ้งตรงนี้ฮะ
ทิ้งตรงนี้
เรายืนอยู่ตรงนี้เรายืนตรงนี้ทิ้งตรงนี้จุดนี้
นั่นระยะทางไป
ตรงนี้ก็ดูนั่นนี่
แต่ตรงปลายเนี่ยเราก็เพิ่มประสิทธิภาพแล้วจาก12 11 11
ปลายนี่ไม่มีปัญหา
ล่าสุดนี่ท่วมเมื่อไหร่ครับ
โอ้ท่วมเมื่อ
อาทิตย์ก่อนอาทิตย์มาฝนตกหนัก
ใช่
ส่วนมากจะเป็นเสาร์อาทิตย์ครับเพราะเสาร์อาทิตย์มันไม่ค่อยอยู่กันมันก็เมาอย่างเงี้ยคน
เสาร์อาทิตย์ที่แล้ว
ไม่ครับธรรมดาไม่ท่วมอ่ะแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์แน่นอนเลยต้องท่วมเพราะมันไม่มีใครอยู่
คือมัน
เราไม่
ไม่ได้ไงมันแค่
ที่ท่วมปัญหาวันนั้น
800
นี้ ประตูระบายน้ำข้างหน้าสามประตูนะ ปรากฏว่าไฟมันช็อต พอไฟช็อตปั๊บเครื่องเดินไม่ได้
ก็เนี่ยคือปัญหา
พอเครื่องเดินไม่ได้ปั๊บน้ำพวกนี้ก็มา น้ำมาสะสมกันลงในคลองมันล้นขึ้นเลย
มันจะเป็นเครื่องไฟฟ้าหรือ
ไฟฟ้าหมดเลยอาจารย์ไฟฟ้าทั้งสองหัวเลยแต่ก็อย่างที่บอกมันมี
แล้วเราคลองยังตรงนี้
ลอกของหมดแล้ว
ลอกแล้ว
ผมว่ามันน่าจะไปได้
แต่ว่าอาจจะ
พี่บอลใครดูเนี่ย เออผมว่ากำลังมันน่าจะเยอะนะมันน่าจะแล้วห้องน้ำ แห้งๆเลย
เรียนตกต่ำด้าน-1ตลอดแนวต่ำหมดนะ
ต่ำมองไม่เห็นเลยนะ
ไม่เห็นเลย แต่ว่าเวลามันพีคเนี่ยมันอัดแรงจริงผมก็ต้องยอมรับเพราะว่าเราก็ต้องการแก้ปัญหาที่ถนนจันทร์แล้ว
ใช่
เรียนว่า ครับ
ไม่ก็คือต้องดูดปลายทางอ่ะ ปลายทาง11นะ
ใช่ใช่ตัว11
ปลายทางก็ไม่คือจะไปติดปัญหาอีก คลองไปกว้าง
เจริญกรุงเนี่ยอาจารย์
ก็ไปติดกันถนนเจริญกรุง
ใช่มันไม่ได้
มันไม่ไหล
มันไม่ได้ฮะ
แล้วเคลียร์ยังนะ
ทำไม่ได้นะมันต้องดูที่
ไม่แต่ว่ามันมีจุดตันป่ะตรง
ไม่มี
มีตัวผลักดันได้ไหม
ผลักดันใส่ไปแล้วแต่ว่าน้ำไปไม่ถึงจุดที่มันติดได้ ครับ เพราะว่า
สูงตรงนี้แต่ตรงนั้นยังต่ำ
ใช่ตรง
ปลายทาง
จุดที่ผม
แล้วทำเขื่อนได้ไม่เอาเหรอ เขื่อนเพิ่มตรงต้นทางหน่อยนึงไม่ให้น้ำมันลดไม่ให้น้ำเทอะทำตัวคันขึ้นมาเอากระสอบทรายวางก็ได้เอา
ไม่ก็เสริมสูงนิดนึง
กระสอบทรายวางช่วงหน้าฝน
ข้างโรงพยาบาลเนี่ย
เราจะได้ไม่ท่วมบ้านไง ช่วงต้นเนี่ยน้ำมันเทอะมาคุณวางกระสอบทรายเอาไม่ต้องทำถาวรก็ได้ เฮ้ยดีไม่ท่วมบ้าน ลองดูไหม
วางตัวช่วงไหน
ช่วงแนวริมคลองไง
แนวนี้ครับแนวนี้ใกล้ๆเนี่ยช่วงนี้แนว
50 เมตร
ดูไหมอาจจะเดินลำบากนิดนึงแต่มันก็
ไม่ลำบากหรอกโอ้ยทางเดินเนี่ย
เพราะว่า ทำในคลองไม่เกี่ยวกับ
แต่ถ้ากระสอบมันต้องวาง ริม
วางกระสอบทรายเหรอ
ใช่ครับอย่างน้อยมันก็เวลามันขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ขึ้น
จะเอาก่อก็ได้
ก่ออิฐก็ได้
ขึ้นมันไม่ขึ้นแต่ก่อมันขึ้นตามท่อตาม
ในบ้าน
อ๋อมันย้อนมา ก็ต้องทำแบบเกต
มันอยากทำสองส่วนเพราะว่าเสริมจะเสริมเป็นกระสอบหรือเสริมเป็นผนังเบาขึ้นมากันไว้ให้นิดนึงก็ดี
ใช่
50 เซนนิดหน่อยได้นิดหนึ่งอันที่สองคือทำสังเกตในตัวที่
ที่กี่รูอะสังเกต
ต้องดูว่ากี่รูลงมานะก็ทำสังเกตว่ามันได้น้ำได้ไม่ย้อนไป เพราะว่าทำสองอย่างเนี่ย
เอ้า ก็ไม่ได้ยากว่าสังเกต ทำไหม กี่ทิศเสร็จ
ขอสำรวจก่อนน่าจะรู้เยอะหน่อย
แต่ที่นี้สำรวจ
แล้วเดี๋ยวมารายงานอาจารย์ ครับ
โอเค เอาเดี๋ยวดูให้นะครับ
เดี๋ยวผมเร่ง
ผมตามที่ทีนึงด้วย
นะ มีอื่นอีกไหม ขยะเก็บไหม
ก้อนเลยอาจารย์รู้ขออิฐสองก้อนเลยอาจารย์นะ
ที่ละกี่หน
ขออิฐ
50 เซน
อิฐบล็อก
ไฟสว่างไหม
ไฟสว่างนะ
แล้วเอางบ200,000ไปทำอะไรนะ
ตอนมันล้นพี่หัวตอนมันล้น
งบ200,000ได้ใช้ไหม มีไหม
ทางน่าจะเป็น
ไปโซลาร์เซลล์ ไอ้ประธานเดินไม่ค่อยไหวเจ็บขาไปนี่
ป่วย
ไปพักผ่อนไม่เป็นไร ดูหน่อยเดี๋ยวดูให้นะครับ คุณมาอยู่กี่หลังคาเรือนเนี่ย
ยืนนาน
เกินนั่งก่อนดีๆเอา
นั่งก่อนลง เดี๋ยว
ดีดีดี เซแล้วเซแล้ว
เดี๋ยว
ลง ไม่ต้องล้มโชว์เลยนะ ดูให้อ่ะ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเคลียร์ให้นะไม่ต้องห่วง
ท่านมากันดีใจแล้ว
เอาละครับก็ หาทางแก้ไขร่วมกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ ตรงทางน้ำที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นทางที่แคบนะในระหว่างทาง
น้ำอะไรนัวกันน้ำได้เดี๋ยวตัดเปลี่ยนให้เขา เนี่ยท่อใหญ่
ท่อใหญ่ เปลี่ยนให้เขา ท่อใหญ่นี้
นู่นพี่ขวานู่น
เดี๋ยวตัดเปลี่ยนให้เขาเพราะว่า
แล้วรูเล็กที่เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่ใช่ครับนี่โอ้อาจารย์นี่โอ้
ตัวเกี่ยวทำเพื่ออะไร
พอน้ำสูงนะคุณผู้ชมฮะ น้ำก็ไหลย้อนเข้าไปเข้าบ้านนะฮะชาวบ้านก็บอกว่า อ๋อน้ำท่วมบ้าน
ครับตอนมันยกตัวมันจะขึ้นมาปีน
คือเราทำไปได้ขึ้นมาน้ำมาเร็ว มันตรงนี้ปุ๊บมันอีกช่วงนึง สวัสดีครับ
ไปแจ็คกิ้งก็คือการผลักดันน้ำนะฮะ เอาเครื่องสูบนะมาดันน้ำให้ ระบายไหลออกไปเร็วขึ้นนะ
ตกลงมันล้นหรือมันดันในบ้าน
ล้นแคบขึ้นมา
อ๋อต้อง
แล้ว คลองมันก็ล้นขึ้นมาแล้วแคบนี้ล้นไหมพี่ แคบนี้ล้นไหมล้นไหม ได้เข้าใจแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าทั้งล้นขึ้นมาถึงอันนี้นะฮะรวมถึง ย้อนเข้าไปด้วยนะก็ครบ
เอาหลังคา
ที่ทุเรียนฮะวันนี้วันเสาร์ฮะ
ไปเที่ยวไหนกัน ที่ไหนลูก น่ารักกันเนี่ยบ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับอะไรเรียกผม สวัสดีจ้ามีอะไรไหม อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในบ้านครับ
แล้วก็สองงาน
อยู่นู่น
ล้นด้วยแล้วก็
มาตรวจน้ำ
ด้วยย้อนท่อด้วย ย้อนท่อเดี๋ยวทำแบบให้แต่ว่าข้างบนเนี่ยเดี๋ยวผมต้องหาวิธีทำผนังตอนนี้ประมาณสักขั้นผมว่า ดีกว่านะอาจจะไม่บอก
ประจำกรุงเทพเบาลงน้ำมันล้นคือมันดัน
มันดันขึ้นมา
ดันขึ้นมา
เวลาน้ำเต็มที่
ขึ้นตรงนี้นะ
กั้นมันก็เข้าท่อระบาย
เดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวทำปิดด้วยท่อเดี๋ยวทำ
คือมันดูดมาเร็วไปหน่อย
ครับ
แล้วมันทำเสร็จมันนาน
มันเหมือนมันระบายไม่ทันอ่ะ
ได้มาเพิ่มนี้เพราะมันดัน
ใช่ค่ะ
อ้าวโอ้นึกว่าใคร
โอเคดูให้นะครับ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีนะ เข้าบ้านไหมครับ ไม่เข้า เอาเหรอ เดี๋ยวแก้ให้
ตรงนี้มันเริ่มต่ำแล้วใช่ไหม
เยอะมากเลย
วิ่งเข้าบ้านด้วย
เฮ้ย
ตะกรวดเหรอ
กั้นบ้าน
เดี๋ยวไปช่วยจับ
ไม่จับตำรวจเหรอ จับได้เหรอ
ให้คนมาช่วยจับ
จับที่ไหนอ่ะ อ้าวมันต้องเข้าบ้านก่อนป่ะ อยู่ในคลองจับไม่ได้ใช่ไหม ต้องเข้าบ้านก่อน
อยู่ในคลองก็ปล่อยไม่เป็นเรื่องของธรรมชาตินะคุณผู้ชมฮะถ้าเข้าบ้านก็โทร 199 นะครับ
ถ้าเข้าบ้านก็บึงแตกอ่ะโอ้โห
ตัวอะไรเข้ามานะฮะ
สายด่วนกทมนะ
อันตรายป่ะมันจะโอ้โหน่ากลัวงูนะ
โทร199นะฮะ
มันกัดไหม
199นะ
ตรง
สายด่วน
ตำรวจงู
มันเข้ามาทำไมวะ โอ้บ้านคนดี
มีบ้านลุงประธาน
อ๋อนี่สวัสดีครับ
สวัสดีป้าเล็กสวัสดีครับ
อันนี้ที่ดินใครอ่ะต้องขอโทษ
อันนี้ที่ของเอกชนหมดเลยครับ
เช่าอยู่เนี่ย
ครับ ตามบ้านก็
สวัสดีครับ
เอกชนหมด
เป็นไงบ้าง ตรงนี้ท่วมไหม ไม่ท่วมนะน้ำไม่ท่วมนะ
เราไปถ่ายรูปเหรอวะคะ
ได้จ้ะ น้ำท่วมถึงไหมมีอะไร
ตรงนี้ไม่ถึงอะค่ะ
อ๋อ
แต่บ้าน
สวัสดีครับ
ถ่ายให้ไหมครับ
ข้างในต่ำ
พี่
โดนใช่ไหม
เอามือถือให้ผมด้วยโอเค
อ๋อบ้านข้างในต่ำๆหมดเลยค่ะแต่นี่ไม่ถึงเพราะนี่ยกสูงขอโทษนะคะ
อ๋อบ้านน่ารักดีนะน่าอยู่จัง
ค่ะ
ร่มเย็นดีแล้วรถจอดไว้ไหนเนี่ย
อ๋อมีอู่ค่ะต้องเช่าอู่
อ๋อเช่าอู่ข้างนอก
ค่ะ
สวัสดีนะครับ
ตรงนั้นบ้านที่
โอ้ขอบพระคุณ
แข็งแรงนะ
เรื่องไฟ
ไฟใช่ใช่
ก็ น่าจะสว่างแล้วตอนนี้
ใช่ใช่สว่างหมด
แล้วก็ตอนนั้น
โซลาร์เซลล์นี่
มีขโมยด้วย
เอ้า
จริงๆค่ะปีนบ้าน
โอ้ไม่น่า
มีขโมยด้วยตรงนั้น
ปีนมุมเนี้ยค่ะปีนมุมนี้เลย
โอ้รถหนามเหรอ
เนี่ยปีนถึงได้ทำลวดหนาม
อ๋อมาจากไหนอ่ะ
ปีนเลยอ่ะ
ปีนเข้าบ้านปะ
ไม่ทราบแล้วก็ก้มมองเพราะที่นี่มีกล้องดู
อ๋อ
ตอนนั้นปีนเข้าบ้านหรือปีนยังไง
เลยก้ม เด็กเด็กวัยรุ่นปีนแล้วก็แรกๆเลยต้นๆเลยยังไม่ทำรั้วมานอนเลยนอนพังเพอตรงนั้นเลยแล้วก็มองเข้ามาในบ้านแต่เนี่ยมาก้มเนี่ยก้มมองก็ไม่รู้เพราะว่านี่เป็นคนนอนดึกอยู่แล้วอะ
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ก็ดีเลยบอกดีว่าบ้านนี้นอนดึกติดป้ายไปเลย
อันนี้มีกล้องแล้วมีไฟมีกล้อง
มันจะได้ไม่มาเหยียบ
มีกล้องมีไฟแล้ว
ก็
มีงูอ่ะครับมี
นี่ไงติดป้ายเนี่ยติดป้าย
งูไหม
วันนี้ทราบว่าท่านไป โรงเรียนวัดดอนก็เลยโอ้
อ๋อไปมาเมื่อกี้
ไม่นานค่ะถึงไม่คิดว่าเข้าไปดีโอ้อยากเจอมากค่ะ
ดีนะโอ้นี่ดีได้อยู่ติดกูโบเลยนะร่มเย็นเลยดีนะร่มเย็นต้นไม้สวยเลยดีฮะดี
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะที่ได้เจอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับยินดีนะ
ขอบคุณค่ะก็
สวัสดีครับ ต้องได้อยู่เนี่ยนี่บ้านไม้ของกูโบเขานี่
มันมีขโมยอยู่อะค่ะ
อ้าวเหรอ
ค่ะแต่จะเป็นที่อื่น
เขาติดไฟเยอะ
ไม่หนูเขาทำที่อื่น
วันนี้ก็ไฟเยอะแล้วเนี่ยโอ้โหไฟเต็มเลย
สวัสดีครับกับกิจกรรมผู้ว่าสัญจรซีซั่น2นะฮะขณะนี้เราอยู่กันที่ เขตสาทรนะครับคุณผู้ชมฮะ
ก็ต้องเตรียมตัวรับมือ
เยี่ยมชมนะก็เมื่อสักครู่นี้ก็มีปัญหาเรื่องของการระบายน้ำ นะครับแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะก็ทักทายกับประชาชนนะในเรื่องของ น้ำท่วมน้ำขังน้ำดันเข้าบ้านนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวผู้ว่าสวัสดีนะครับ
ครับ
ชาวบ้านตกใจนะผู้ว่านี่หว่านะ
ไอ้200,000นี่ก็ work ดีอยู่นะ ถ้าตอบโจทย์ก็ดี
เอาคุณผู้ชมมาแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับ
อ๋อ ตู้ ขยะอยู่มา โอเคไปต่อ
พักกันสักครู่เดียวฮะเดี๋ยวเราไปที่ ของต้นเซียนต่อครับ ในการก่อสร้างเฟสที่3